วินกันต่อ ลงทุน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปกรอกโค้ดวิน รับหน่วยลงทุน KKP จี เอ็น พี สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ให้คุณมั่นใจในทุก step กับบริการวางแผนทางการเงิน หรือเลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายกับ Edge by KKP
ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับสวัสดีผู้ชมตรงประเด็นทุกท่านนะครับก็วันนี้เรามาพบกันกลางสัปดาห์นะครับเพราะมีวันหยุดสองวันวันจันทร์อังคารนะครับก็ สัปดาห์นี้เองผมก็อยากจะมาคุยเป็นสองประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกนะครับถ้าทุกท่านติดตามมาช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะบอก บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับว่า ภาพเศรษฐกิจครึ่งหลังของปีนี้อาจจะมีความผันผวนได้นะครับจากผลเรื่องของภาษีนำเข้าแต่ว่าเรามองภาพปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มองภาพตลาดเนี่ยดีด้วยนะครับแต่ก็มีคำถามจาก ทั้งภายในเราเองนะครับแล้วก็ ผู้ชมบางรายด้วยนะครับที่ถามเข้ามาว่าแล้วหลังปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยภาพจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลงทุนเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ยเราคงไม่ได้หวังแค่ปีเดียวนะครับอาจจะมองในกรอบประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับวันนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่าหลังปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราก็ยังมองว่าภาพของไซเคิลการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยก็น่าจะมีทิศทางยังเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่สองนะครับในครึ่งหลังเนี่ยผมมีแขกรับเชิญนะครับก็คือคุณโอฬารนะครับเป็นนักวิเคราะห์ หุ้นต่างประเทศนะครับในทีม ซี อี โอ Office นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ Healthcare Stock นะครับซึ่งเป็นสต็อกเป็นหุ้นนะครับใน sector ที่เรามีความเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับในกรอบประมาณ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปในเนื้อหานะครับเดี๋ยวเราไปดูภาวะตลาดนะครับใน ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้นทั่วโลกก็ยังปรับขึ้นต่อนะครับอีก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นสหรัฐทำได้ค่อนข้างดีนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อคืนเองเนี่ยก็ขยับขึ้นไปทำ Record High ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ หกสี่สี่ห้า นะครับ บอนด์นะครับ Fixed Income นะครับก็มีการเทขายลงมาประมาณสัก จุดสอง จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวบอนด์ยิวระยะกลางระยะยาวเนี่ยมีการขยับขึ้นไปนะครับถ้าดูตารางขวาบนนะครับประมาณ สี่ถึงแปด basis point นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าตัว bond yield ระยะสั้นนะครับประมาณ สอง ปีเนี่ยค่อนข้างจะทรงๆนะครับสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาดนะครับว่าในการประชุมครั้งถัดไปของ Fed เดือนกันยายนเนี่ยโอกาสการปรับลดดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับก็ตลาดสะท้อนไปนะครับดูตารางขวาล่างเดือนกันยายนนะครับยี่สิบสี่ basis point นะครับคิดเป็น probability ของการลดเนี่ยเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ โอเคก่อนจะไปดูภาพหลังปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ผมขอไล่ตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงวันที่เราหยุดกันไป นะครับก็ถ้าดูในภาพรวมนะครับตัวเลขออกมาค่อนข้างจะคละเคล้านะครับแต่ว่ามันยังสะท้อนว่าการเติบโตเศรษฐกิจในครึ่งหลังของปีนี้นะครับน่าจะต่ำกว่าศักยภาพพอสมควรนะครับ Goldman Sachs นะครับ partner เราเนี่ยเขาก็มองนะครับการเติบโตของสหรัฐอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งหลัง นะครับอันนี้มันจะต่ำกว่าศักยภาพนะครับแถวๆใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นการเติบโตระดับเดียวกับครึ่งแรกของปีนี้นะครับที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่า ผลกระทบจากภาษีนำเข้านะครับไม่ได้รุนแรงมากนะครับผลกระทบทางอ้อมที่เราติดตามกันเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่า contain นะครับก็อยู่ในกรอบระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ financial condition นะครับก็ยังผ่อนคลายอยู่ ผลทางอ้อมผ่านการปลดพนักงานของบริษัทต่างๆในสหรัฐนะครับหรือการลดการลงทุนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับยังมีความทนทานพอสมควรแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผลกระทบด้านตรงนะครับทางตรงเนี่ยมันจะมาในรูปของสิ่งที่เรียกว่า real income นะครับก็คือว่าการเติบโตของ income นะครับหักลบด้วยเงินเฟ้อเพราะความที่เงินเฟ้อเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นชั่วคราวในครึ่งหลังของปีนี้นะครับทำให้การเติบโต real income เนี่ยมันจะชะลอลงไปค่อนข้างแรงนะครับซึ่งก็จะทำให้การเติบโตของการใช้จ่ายนะครับมันจะชะลอลงไปหย่อนหย่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นที่มาว่าเรามองการเติบโตในครึ่งหลังค่อนข้างจะอ่อนตัวหน่อย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนดูเหมือนว่าตลาดนะครับพยายามจะมองข้ามประเด็นนี้นะครับ ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันจะได้รับผลบวกนะครับจากเรื่องของการทั้งลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ลดภาษีเงินได้นะครับนิติบุคคลบุคคลธรรมดาในสหรัฐ นะครับซึ่งก็ตลาดเนี่ยดูเหมือนพยายามมองข้ามนะครับก็เป็นที่มาว่าหุ้นมันขึ้นไปทำ record high อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่า ตัวเลขที่ออกมาในครึ่งหลังปีนี้นะครับถ้าออกมา in line ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้ามันออกมาต่ำกว่าคาดอย่างชัดเจนเนี่ยเราเชื่อว่าจะมีความผันผวนได้อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่จะช่วยตลาดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของ Fed ครับซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมาตามนัดนะครับใน การประชุมปีนี้นะครับเหลืออีกสามครั้งนะครับเร็วสุดก็คือเดือนกันยายนนะครับอาจจะลดเลยก็ได้นะครับหรืออย่างช้าเนี่ยเราเชื่อว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ยให้เห็นนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอ่อนตัวของตลาดแรงงานนะครับเราอาจจะตกใจนิดนึงนะครับตัวเลขที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้นะครับการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐเดือน กรกฎาคม นะครับมันมีการ revise down ตัวเลขเดือนก่อนหน้าถึง สองแสนหกหมื่น ตำแหน่งนะครับซึ่งอันเนี้ยมัน เป็นการ revise down นะครับที่ถือว่าแรงมากนะครับ เทียบกับภาวะที่ไม่เกิด recession ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าไปปรับดูนะครับจริงๆเราลองไปดู indicator ทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่เป็น hard data นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้มีการสะท้อนการชะลอตัวลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไปดูในแง่ของการขอสวัสดิการแบบต่อเนื่องนะครับที่มันสะท้อน labor demand ในสหรัฐนะครับแล้วก็เรื่องของ job opening นะครับมันก็มีการอ่อนตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าไอ้ตัวเลขที่น่าตกใจเรื่องของ non farm payroll การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย อาจจะเป็นตัวเลขเรื่องของการ revise ให้มันมาสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นช็อคต่อตลาดแต่อย่างใด นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ยังเป็นเทรนด์ของการค่อยๆชะลอตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะ support การลดดอกเบี้ยของ Fed ได้นะครับทีนี้ Fed จะลดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปติดตามดูนะครับทางพาวเวลนะครับประธาน Fed เนี่ยยังไม่ได้ออกมาพูดกับ Public เลยนะครับตั้งแต่มีการประกาศตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมานะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังไม่ไม่มีคิวพูดนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุม Jackson Hole Symposium นะครับก็เดี๋ยวไปรอฟังกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราคิดว่าการสะท้อนของตลาดนะครับที่มองว่ากันยายนเนี่ยมีโอกาสที่จะ cut probability เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็คิดว่ามัน make sense ระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ตลาดแรงงานจะอ่อนตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ว่าถ้าไปรอให้มันอ่อนตัวแรงๆชัดๆเนี่ย พอไปลดดอกเบี้ยตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยแบบป้องกันไว้ก่อนนะครับหรือ insurance cut เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันนะครับในตั้งแต่เดือนกันยายนเลยนะครับเดี๋ยวเราติดตามกัน แล้วก็เรื่องของ component นะครับในกรรมการของ Fed เองเนี่ยต้องบอกว่ามันขยับไปในทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับมี development สอง สองอันนะครับในช่วงประมาณสิบวันที่ผ่านมานะครับก็คืออันแรกเลยนะครับ นายสตีเฟนมิรานนะครับซึ่งเป็น advisor ของทรัมป์นะครับเราต้องบอกว่าคนนี้เป็น key architect นะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนักคิดคนสำคัญนะครับของนโยบาย tariff ของทรัมป์แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนนโยบายของทรัมป์อย่างเต็มที่แล้วก็คาดได้ว่าน่าจะมีแนวทางที่ผ่อนคลายนะครับอยากลดดอกเบี้ยเหมือนทรัมป์นะครับกลายเป็นว่าเขาถูกเสนอชื่อให้เข้าไปใน Fed board นะครับกรรมการของ Fed เพราะว่ามันมีกรรมการคนหนึ่งเนี่ย ออกจากตำแหน่งนะครับเร็วกว่าเทอมเนี่ยประมาณ สี่ห้า เดือนเพราะฉะนั้นในการประชุมสามครั้งข้างหน้าที่เหลือของปีนี้นะครับถ้าทางสภาสูงมีการ confirm นายสตีเวนมิรานเข้ามาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ท่าทีของ Fed ในภาพรวมเนี่ยจะขยับมาทางด้านผ่อนคลายเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ มีกรรมการนะครับที่เป็น Fed Governor ด้วยนะครับชื่อคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะครับแล้วก็โหวตสวน โหวตให้ลดดอกเบี้ยสวนคนอื่นนะครับในการประชุมครั้งล่าสุดนะครับทีนี้ คนนี้นะครับมีการพูดถึงกันในสื่อนะครับว่า ทาง advisor ของทรัมป์เนี่ยมองว่าเป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะผลักดันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าสุดท้ายเนี่ยอันนี้ต้องบอกผลักดันขึ้นมาเป็นตำแหน่งแทนพาวเวลนะครับพาวเวลจะหมดหมดเทอมในปีหน้าถ้าสุดท้ายเป็นคนนี้มาแทนพาวเวลนะครับต้องบอกว่าจะทำให้เฟดในภาพรวมเนี่ยก็ขยับมาในทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นอีกเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วข้อดีของคนนี้นะครับค่อนข้างจะไม่ controversial เท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นสายตรงของทรัมป์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นภาพในแง่ของความอิสระของ Central Bank ของเฟดเองเนี่ยอาจจะไม่เสียเท่าไหร่นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้ในปีนี้นะครับมันมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนกรกฎาคมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับออกมาสอดคล้องกับที่ตลาดคาดนะครับในทุกตัวเลขเลยนะครับทั้ง Core แล้วก็ Headline นะครับถ้าเราดู Core Inflation month on month นะครับตก จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ in line นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับไปดูว่าผลกระทบจากภาษีนำเข้าเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเงินเฟ้อมากน้อยแค่ไหนต้องบอกว่ามันก็ค่อยๆซึมเข้าไปนะครับแต่ว่ามันช้ากว่าในรอบของทรัมป์สมัยแรกพอสมควรนะครับแล้วก็ทาง Goldman Sachs ก็ไปวิเคราะห์มานะครับว่ารอบนี้เองเนี่ยมันอาจจะมีคนที่เข้ามาช่วย absorb ราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ส่งออกนะครับจากต่างประเทศที่ส่งของมาขายในสหรัฐอาจจะมีการกดราคาช่วยนะครับแล้วก็ absorb เข้าไปนะครับเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย absorb ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรื่องของภาคธุรกิจสหรัฐเองนะอาจจะ absorb ไปประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ภาคธุรกิจก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ demand ยังดีอยู่อาจจะสามารถ compromise นะครับเรื่องของ margin ได้บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้น consumer ของอเมริกาสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะ absorb ไปแค่ประมาณสักสองในสามหรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับให้เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ได้รุนแรงนะครับเหมือนที่คิดกันก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ development ล่าสุดนะครับเรื่องของระหว่าง ยู เอส กับ China นะครับก็ปรากฏว่ามีการพักรบต่ออีกเก้าสิบวันนะครับเพื่อให้เกิดการเจรจานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเก้าสิบวันนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มระดับภาษีนำเข้าระหว่างสหรัฐกับจีนเพราะฉะนั้นถ้าดูอัตราปัจจุบันนะครับค่าเฉลี่ยภาษีนำเข้าที่สหรัฐนำเข้าจากทั่วโลกนะครับหลังจากประกาศอะไรไปมากมายแล้วเนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับหลังจากมีการประกาศรอบล่าสุดนะครับในแง่ของภาษีตอบโต้แล้วก็ในแง่ของภาษีราย product นะครับราย sector ที่กำลังจะเข้ามาในระยะถัดไปนะครับแต่คิดว่ายังไงเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งสมมติฐานไว้อยู่นะครับทีนี้มาถึงประเด็นที่สำคัญในวันนี้นะครับที่เราไฮไลท์กันก็คือภาพของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับหลังปี สองพันยี่สิบหก นะครับว่าเราควรจะ เข้ามาในตลาดนะครับหรือว่าควรจะอยู่ใน sideline ยังไม่ลงทุนนะครับคือถ้ามันยังขยายตัวได้ต่อเนื่องหลังปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราคิดว่าสำหรับคนที่ยังมีการลงทุนที่ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยควรจะใช้จังหวะตรงนี้นะครับในแง่ของการทยอยซื้อเข้ามานะครับเราก็อาจจะซื้อเยอะขึ้นนะครับในจังหวะที่หุ้นมันมีการย่อตัวนะครับข้อสรุปสั้นๆนะครับเราคิดว่าเศรษฐกิจนะครับวงจรการขยายตัว หลังปี สองพันยี่สิบหก ยังไม่ยังไม่จบนะครับ วงจรรอบนี้น่าจะขยายตัวได้อีกหลายปีนะครับ เหตุผลแรกนะครับก็คือว่าถ้าเราย้อนกลับไปหนึ่งทศวรรษนะครับหลังจากเกิดวิกฤต Hamburger Crisis หลังปี สองพันแปด เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสิบปีหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการซ่อมงบดุล นะครับมันมีการพยายามคุมหนี้ของภาคเอกชนทั้ง ครัวเรือนนะครับแล้วก็นิติบุคคลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น พอเข้ามาในไซเคิลนี้นะครับหลังโควิดเนี่ย งบดุลนะครับหรือว่าสุขภาพของภาคเอกชนนะครับมันเลยแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับอันนั้นอันแรกนะครับอันที่สองนะครับภาวะไม่สมดุลที่เราเห็นกันในช่วง สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับที่ทำให้หุ้นลงแรงในช่วงนั้นเนี่ย เราคิดว่ามันค่อนข้างจะคลี่คลายไปเยอะแล้วนะครับตอนนั้นถ้าจำกันได้ก็จะมีประเด็นเรื่องของ supply shock ใช่ไหมครับมี supply chain ที่ถูก disrupt นะครับมีสงครามเกิดขึ้นมาราคาน้ำมันพุ่งขึ้นแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แรงเกินไปนะครับทำให้เกิดเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นกระจายเลยนะครับวันนี้เงินเฟ้อมันมีทิศทางเข้าสู่ target ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับถึงแม้อาจจะมีผลกระทบจากภาษีนำเข้าในระยะสั้นนะครับครึ่งหลังของปีนี้แต่มองว่าปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อจะเข้าสู่ target สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนั้นที่สองนะครับ อันถัดไปนะครับถ้าเรามองข้ามไปปีหน้านะครับก็มีปัจจัยหนุนอย่างที่เราคุยกันมาหลายครั้งนะครับคือเรื่องของ One Big Beautiful Bill นะครับการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลและบุคคลธรรมดานะครับก็อาจจะไม่แรงมากนะครับ เหมือนกับสมัยไบเดนนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยให้เศรษฐกิจมันขยายตัวได้ต่อเนื่องแล้วก็จะช่วยให้เกิดการฟื้นตัวนะครับหลังจากครึ่งหลังของปีนี้ที่อาจจะเห็นผลกระทบระยะสั้นจากเรื่องภาษีนำเข้านะครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยของ Fed นะครับที่เราเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับในครึ่งหลังปีนี้ต่อเนื่องถึงปีหน้าก็จะเป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามีไปดูด้วยนะครับเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนนะครับพยายามไปเทียบกับช่วงที่มีการลงทุน แบบอาจจะประมาทนิดนึงนะครับไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ลงทุนเกินตัวเนี่ยรอบนี้เป็นไงนะครับอยากจะโชว์กราฟทางด้านขวาล่างนะครับให้ดูเส้นสีม่วงนะครับก็คือการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับในหุ้นทั่วโลกนะครับในช่วง dot-com bubble เนี่ยมันเคยคิดเป็นถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสเงินสดนะครับแต่รอบนี้เองล่าสุดตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยตกประมาณต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างจะอยู่ระดับใกล้ๆกับนอมนะครับในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด จนถึง ช่วงก่อนโควิดนะครับมันก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะคลายความกังวลนะครับเรื่องของการลงทุนที่เกินตัวหรือเปล่านะครับอีกอันนึงนะครับ เราคุยกันเรื่อง Public Market กันแล้วนะครับเราไปดู Private Market กันบ้างนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการปล่อยกู้ นะครับในตลาดที่เป็น private นะครับปล่อยกู้กันเองนะครับโดยที่ไม่ได้เข้ามาตลาด Public เนี่ยนะครับ ดูในแง่ของ default rate นะครับการผิดนัดชำระหนี้ภาพตรงกลางเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราลองไป break down ดูนะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แน่นอนนะครับมาจากบริษัทที่คุณภาพต่ำหรือบริษัทขนาดเล็กนะครับที่มีรายได้น้อยเนี่ยเยอะหน่อยนะครับเป็นแท่งสีเขียวนะครับกราฟทางด้านขวา ก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ default rate แต่ว่าถ้าดูเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับก่อนโควิดนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็เป็น norm ปกติของเขานะครับบริษัทขนาดเล็กก็จะมีการ default เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราดูแท่งเล็กๆนะครับที่ เป็น สีเขียว เขียวเขียวเขียวเทาๆขึ้นมานะครับจะเห็นว่าอันนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มของบริษัทที่มีกำไรในระดับค่อนข้างสูงหน่อยนะครับคือกำไรก่อนภาษีและค่าเสื่อมเนี่ยประมาณเกินร้อยล้านเหรียญต่อปีนะครับจะเห็นว่า default rate เนี่ยตกแค่ประมาณ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งค่อนข้างต่ำมาก มันในภาพรวมนะครับเราก็เลยมาสรุปนี้ครับว่าการขยายตัวเศรษฐกิจรอบนี้โดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยยังน่าจะไปต่ออีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังมีการลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์นะครับในหุ้นทั่วโลกหรือว่า mandate นะครับ asset allocation fund ที่มีสัดส่วนหุ้นสูงเนี่ยเราคิดว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะ participate กับ upside รอบนี้คือการค่อยๆทยอยซื้อนะครับแล้วก็ทยอยซื้อมากขึ้นในช่วงที่ตลาดมันเกิด correct แรงๆนะครับซึ่งอาจจะมีให้เห็นได้เหมือนกันนะครับในครึ่งหลังของปีนี้นะครับเดี๋ยว รอดูกันต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกับแขกรับเชิญเรานะครับก็วันนี้อย่างที่เรียนนะครับ หุ้น Healthcare ทั่วโลกนะครับเป็นหุ้น sector ที่เรามีความเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับแต่ว่าก็มีการประกาศงบออกมานะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตตรงนั้นกันรวมทั้งเรื่องของการ มีข่าวทางด้านกฎระเบียบนะครับที่ออกที่อาจจะออกมาทางด้านลบนิดหนึ่งนะครับผมเลยชวน analyst ของเรามานั่งคุยกันนะครับ คำถามแรกนะครับที่เราบอกว่าเราชอบหุ้น Healthcare เพราะความถูกเพราะ valuation เนี่ยวันนี้ภาพเป็นไงครับ
ครับผมก็สำหรับ valuation ของกลุ่ม Healthcare นะครับณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในโซนที่ attractive อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ absolute หรือว่า relative basis ก็ตามนะครับ ชาร์ตบนเนี่ยจะเป็น absolute basis นะครับ เป็น forward พี อี ของ ยู เอส Healthcare นะครับ ก็จะเห็นว่า P ratio ปัจจุบันนะครับเทรดอยู่ที่ forward พี อี สิบหก เท่านะครับ เทียบเป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี นะครับ แล้วก็อยากจะเล่าเพิ่มเติมไปหน่อยว่า subsequent return นะครับ ถ้าเกิดถ้าเราลงทุน หุ้น healthcare sector นะครับ ที่ valuation ประมาณ สิบหก เท่าเนี่ย valuation ขออภัยครับ total return ย้อนหลัง สิบ ถัดจากนี้นะครับ ในอีก สิบสอง เดือนเนี่ย จะให้ค่าเฉลี่ย return อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ hit rate ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเป็น sweet spot ที่น่าลงทุนมากๆนะครับสำหรับ Healthcare sector นะ valuation นี้ครับแล้วก็ในเชิงของ relative basis เนี่ยอันนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย discount ปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็น่าจะเป็น discount ที่มากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยครับคุณทวีศักดิ์ครับ
โอเค รู้สึกว่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม defensive ที่ถูกที่สุดด้วยนะฮะวันนี้
อ่าใช่ครับถ้าไปเทียบกับอ่า defensive peer ของเขานะครับอย่าง utility sector ครับอ่า forward พี อี อาจจะอยู่ใกล้กันที่ สิบหก เท่าแต่ว่าถ้าไปเทียบกับอ่า historical ของเขาเองเนี่ยตัว utility เนี่ยปัจจุบันเทรดเหนือ historical average ของเขานะครับแล้วก็ consumer staple เนี่ยอันนี้จะเทรดที่ค่อนข้างแพงครับประมาณ ยี่สิบ เท่า
โอเค ก็คือได้ทั้งความ defensive แล้วก็ได้ความถูกด้วยนะครับ ถัดไปอันนี้จะถามนะครับว่าดูเหมือนหุ้นมันซึมๆไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ในแง่ในเชิงโมเมนตัม ราคาหรือว่าเรื่องของ flow ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ ในเรื่องของโมเมนตัมหรือ flow นะครับก็ต้องยอมรับว่ายัง เป็นจุดที่ยังดูจืดๆหน่อยนะครับ โดยเริ่มจากชาร์ตซ้ายมือนะครับอันนี้ total return ตั้งแต่เราเริ่มอัปเกรด Healthcare ขึ้นเป็น overweight นะครับจะเห็นว่า return ยังจืดๆนะครับก็คือแถวๆ flat จนถึงบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้เราอัปเกรดประมาณสักเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ครับ เป็นปลายเดือนพฤษภาคมครับ
ปลายเดือนพฤษภาโอเคครับ
ครับก็คือประมาณสองเดือนแล้วครับผมก็ยังแฟลตๆอยู่นะครับโดยถ้าไปดูไส้ในเนี่ยจะเห็นว่า sub sector ที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม pharma ครับอันนี้ก็จะมีประเด็นเฉพาะตัวเรื่อง regulatory นะครับ แล้วก็กลุ่ม services อันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มประกันสุขภาพเป็นหลักนะครับที่ฉุดลงมานะครับอันนี้เขาก็จะมีประเด็นเฉพาะตัวเรื่อง medical loss ratio ที่สูงกว่าที่ บริษัทประเมินไว้ในตอนแรกนะครับในส่วนของ flow เนี่ยก็สะท้อนภาพเดียวกันเลยนะครับก็ชาร์ตขวามือบนนะครับจะเห็นว่า flow ที่ไหลเข้ามาลงทุนใน mutual fund หรือว่า อี ที เอฟ ของ Healthcare เนี่ยตั้งแต่ หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถูกเทขายออกมาเกือบทั้งหมดแล้วเป็นติดลบนิดๆด้วยซ้ำนะครับเราก็มองว่าเป็นจุดที่ sentiment ของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้าง depress มากนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ Fund Manager Survey ของ Research Partner ของเราครับ Bank of America เพิ่ง ออกมาเมื่อสองวันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า เปอร์เซ็นต์ net overweight ของ Fund Manager ที่ตอบแบบสอบถามนะครับปัจจุบัน net overweight ใน Healthcare เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ถ้าไปเทียบ ย้อนอดีตยาวๆกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจุดที่ net overweight เนี่ยแทบจะต่ำที่สุดแล้วนะครับเราก็มองว่าในช่วงในเชิงของ sentiment เนี่ยมันเป็นจุดที่ น่าเข้าลงทุนในแง่ของ Contrarian Contrarian Investment นะครับแล้วก็ถ้าเราลอง twist ในมุมบวกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถึงแม้มันจะเผชิญกับข่าวลบหรือ flow ที่ไหลออกขนาดนี้เนี่ยแต่ forward พี อี ที่ประมาณ สิบหก เท่าเนี่ยมองว่าเป็นจุดที่รับอยู่นะครับแล้วก็ return ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงกับจมน้ำครับผม
โอเคเหมือนเป็นแนวแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ ครับ
ถึงแม้จะมีข่าวร้ายเพิ่มก็ยังรักษาแนวรับตรงนั้นไว้ได้นะครับ โอเคทีนี้อยากจะให้เล่าภาพงบแล้วก็บอกที่คุยกันตอนแรกว่าข่าวเหมือนจะมีข่าวลบด้าน regulation อะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับอยากให้อัปเดตตรงนี้นิดนึงครับ
ได้ครับก็ สำหรับในส่วนของงบการเงินของหุ้นกลุ่ม Healthcare นะครับก็ปัจจุบันนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นใน Healthcare Sector ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับก็ report งบไตรมาสสองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเรามี Key Takeaway ที่สำคัญ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ เริ่มจากข้อแรกนะครับก็คือเรามองว่าในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีประเด็นน่ากังวลแต่อย่างใดนะครับนอกจากกลุ่ม Managed Care พวกประกันสุขภาพที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย sub-sector อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Biotech Pharmaceutical Medtech หรือ Life Science เนี่ยโดยรวมทำได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยไตรมาสนี้นะครับก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยให้ อี พี เอส ดีกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับก็ เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงกว่าในอดีตนะครับแล้วก็ถ้าไปดูในเชิงของ magnitude เนี่ย ไตรมาสนี้นะครับ อี พี เอส เนี่ย beat consensus ไปประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อยากจะแตะในกลุ่มของ Services หรือพวกประกันสุขภาพเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับก็เรามองว่าจริงๆรอบนี้เนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยมีการ cut guidance ออกมาค่อนข้างแรงครับเรามองว่าเป็น clearing event และหลังจากนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นการ cut guidance แรงๆ เหมือนในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ผลกระทบกับ Healthcare sector โดยรวมเนี่ยน่าจะลดลงตามไปด้วยนะครับ Key takeaway ข้อที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของ price reaction ครับก็ต้องยอมรับว่าด้วยความที่ sentiment โดยรวมของ sector ยังดูไม่ค่อยดีนะครับพอมันมีข่าวเชิงลบออกมาเนี่ยก็หุ้นหลายๆตัวก็ react ลงไปค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาสองอันนะครับก็ เมื่อระหว่างช่วง earning season เนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องของ most favored nation ที่ทางรัฐบาลสหรัฐต้องการควบคุมราคายามีประเด็นออกมาเพิ่มเติมเนี่ยหุ้นกลุ่ม pharma หลายๆตัวก็ react ลงไปค่อนข้างแรงครับวันนั้นหลายๆตัวลบไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับก็จะเป็นผล clinical result นะครับที่ ยาใน pipeline ของ บางบริษัทนะครับเช่น Lilly แล้วก็ Vertex ครับออกมาได้ทำออกมาได้ค่อนข้าง underwhelm เมื่อเทียบกับคาดการณ์ของตลาดนะครับก็สองบริษัทนี้ก็ถูก sell off ลงไปค่อนข้างแรงแล้วก็ฉุดให้ performance โดยรวมของ sector ลงตามไปด้วยนะครับ เรื่องที่สามครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่เห็นชัดเจนขึ้นในการประกาศงบรอบนี้นะครับก็คือเรื่องของ cost cost optimization นะครับหลายๆบริษัทเนี่ยหันมาให้ความสนใจด้าน การควบคุม cost มากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อ mitigate regulatory uncertainty ที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเรื่อง tariff หรือว่า most favored nation ก็ตามนะครับแล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยก็ยังมี mention เพิ่มเติมด้วยว่าไอ้ cost ที่เขา save ได้เนี่ยบางส่วน อาจจะเอาไป allocate ให้กับ เอ็ม แอนด์ เอ deal ในอนาคตนะครับซึ่งก็เป็น implication เชิงบวกให้กับหุ้นกลุ่ม biotech ด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่ครับอันนี้จะลงมาแตะเรื่อง regulatory แล้วก็ Recap ไวๆก่อนนะครับ ก็ regulatory ที่ uncertainty ที่กดดันกลุ่ม healthcare เนี่ยหลักๆมี สอง อันด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ tariff อันที่ สอง ก็คือเรื่องของ most favored nation นะครับ ในเรื่องของ tariff เนี่ยใน development ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราว่าน่าจะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นพอสมควรนะครับว่านะครับตัวผลกระทบเนี่ยน่าจะค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ manageable นะครับ ใน earnings call ที่ผ่านมานะครับ หลายๆ บริษัทเนี่ยออกมาประสานเสียงออกมา downplay พร้อมๆ กันนะครับว่า impact จากตัวของ tariff เนี่ยน่าจะน้อยกว่าที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการประกาศ sectoral tariff บนสินค้าประเภทชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ก็จริงๆ อันนี้เรามองเป็น read read across เชิงบวกมายัง healthcare นะครับ ก็คือถึงแม้ว่า tariff rate เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสูงที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ในหลายบริษัทที่มีการลงทุนเริ่มเข้ามาลงทุนใน ยู เอส เนี่ยก็ได้รับการยกเว้นไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ ห้า นะครับ Key Takeaway ข้อที่ ห้า จะเป็นเรื่องของ most favored nation ก็เป็นความพยายามในการควบคุมค่ายาของสหรัฐนี่แหละ หลักๆก็คือไม่อยากให้ขายแพงกว่านอก ยู เอส ครับ โดยเขาจะพยายามกดราคาให้เท่ากับที่เขาขายต่างประเทศครับ หลักๆก็คือในยุโรปที่เป็นประเทศ กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วใกล้เคียงกันนะครับ โดยสำหรับประเด็นนี้เนี่ยเราก็ยอมรับว่าน่าจะยังเป็น overhang อยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับ โดย development ล่าสุดเนี่ยเรามองว่า ในเชิงของการ enforce นโยบายเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า มันหลายๆนักวิเคราะห์ก็มองว่ามันนอกเหนือการ enforce ของ รัฐบาลเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะต้องให้สภาเห็นชอบด้วย แล้วก็ความพยายามในอดีตนะครับในการ implement ตัวนี้เนี่ยก็ถูกเคยเคยถูกบล็อกในศาลมาแล้วรอบหนึ่งในตอนสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่จะมาช่วย mitigate ความกังวลตรงนี้ได้บางส่วนนะครับ ก็คือหลาย ๆ บริษัทยาเนี่ยก็ adopt guideline ของทาง Trump Administration บางส่วนนะครับ ก็คือการจำหน่าย จะหันไปจำหน่ายโดยการ bypass หุ้นกลุ่มพวก Pharma Benefit Manager ครับ ก็สามารถปรับลดราคายาได้บางส่วนโดยไปจำหน่ายโดยตรงให้กับ consumer เลยครับ
ครับ
ครับ อันนี้ถ้าเราซูมเอาออกมาหน่อยนะครับ หลังจากการประกาศงบที่ผ่านมาก็อาจจะมีhiccup บ้างเล็กน้อยนะครับ จากกลุ่มพวกประกันสุขภาพนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงครับ ในชาร์ตซ้ายมือเส้นสีม่วงจะเห็นว่าเทรนตรงนี้ยังคงดำเนินต่อนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่เราชอบหุ้น Healthcare นะครับ แล้วก็ชาร์ตขวามือครับ อันนี้ ลอง break down ออกมาให้ดูนะครับ จริงๆ ไอ้กลุ่มที่มันกด อี พี เอส revision เนี่ยหลักๆ ก็มาจากกลุ่มพวก managed care services นี่แหละ ซึ่งถ้าเรา carve out ตรงนี้ออกไปเนี่ย อี พี เอส forward อี พี เอส revision ของ Healthcare เนี่ยจริงๆ มันน่าจะเติบโตได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอเคครับก็ ก็ต้องบอกว่าหุ้น Healthcare นะครับเป็นเหมือนกับ sector ที่เราเชื่อว่าจะเกิดการ turnaround นะครับมีข่าวร้ายในช่วงที่ผ่านมาเข้ามาเยอะนะครับซึ่ง อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เล็งเห็นนะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะมาลงเพราะว่ามันมีการสะท้อนข่าวร้ายนั้นเข้ามาในราคาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะคลี่คลายระยะถัดไปนะครับรวมทั้ง valuation เนี่ยมันก็ลงมาระดับที่ค่อนข้างลึกพอสมควรแล้วนะครับเรามองว่ากรอบ สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้าง return นะครับในระดับที่น่าสนใจนะครับทีนี้มาในแง่ของ Fund Pick นะครับ สำหรับถ้าเป็นกรอบ สิบสอง เดือนกรอบสั้นๆนะครับก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของ Passive Fund นะครับให้ดูตารางขวามือนะครับทางด้านบนหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับกองที่เราแนะนำนะครับก็คือจะเป็น Tisco ที ยู เอส Health นะครับอันนี้จะไปลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศที่ชื่อว่า เอ็กซ์ แอล วี นะครับแต่ว่าถ้าใครอาจจะมองลงทุนแบบยาวเลยนะครับก็อาจจะ consider ลงทุนในใน Active Fund ก็ได้นะครับกองที่เราแนะนำก็คือ KKP จี เอช ซี นะครับซึ่งลงทุนใน Janus Henderson นะครับ Global Life Science นะครับ ก็อันนี้เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
รับไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุนและกรอกโค้ด เอช
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile